หลวงพ่อยิ้มเจ้าขา วันนี้หนูอยากเข้าใจจิตกลุ่มหนึ่งที่ได้ยินแต่ชื่ออยู่บ่อยๆว่า อเหตุกะจิต มันคืออะไรเจ้าคะ
โยมวาสนามาได้ดีนักแล้ว คำว่าอเหตุกจิตนั้นแปลว่า จิตที่ไม่มีเหตุ หมายถึงจิตที่ไม่มีโสภณเจตสิก19 ดวงเข้าประกอบอยู่ด้วย โดยเฉพาะเหตุ3อย่างคืออโลภะ ไม่โลภอโทสะ ไม่โกรธ อโมหะ ไม่หลง จิตกลุ่มนี้ไม่มีเหตุแห่งความดีประกอบ จึงเรียกว่าอเหตุ แต่แม้ไม่มีเหตุ ก็ไม่ใช่จิตชั่วเสมอไปนะโยม มันก็ยังมีหน้าที่ของมันในระบบของจิตอยู่ดี บางดวงเป็นผลของกรรม บางดวงเป็นการกระทำที่เป็นกลาง จิตกลุ่มที่ไม่มีเหตุทั้งหมดมี 18 ดวง แบ่งเป็น 3 กลุ่มใหญ่ ๆ ได้แก่ 1. อกุศลวิปากจิต 7 ดวง เป็นผลของอกุศลกรรม จิตเหล่านี้เกิดขึ้นตามวิบากที่ไม่ดี รับสิ่งที่ไม่น่าพึงใจ เช่นรับรูปน่ากลัว เสียงรบกวน กลิ่นเหม็น เป็นต้น แม้จะไม่เกิดโลภโกรธหลงก็ตาม แต่เป็นเพราะมันเกิดแบบผลล้วนๆ ไม่มีความรู้สึกชอบหรือไม่ชอบ มีแต่รับรู้เท่านั้น 2. อเหตุกะกุศลวิปากจิต 8 ดวง เป็นผลของกุศลกรรม เช่นเดียวกันเป็นผลของกรรมดี แต่ก็เป็นเพียงผลเฉยๆ ไม่แสดงออกด้วยเจตนา ไม่โลภ ไม่โกรธ ไม่หลง แต่ก็ไม่ถึงกับมีเมตตาหรือปัญญาใดๆ ทำหน้าที่รับรู้วัตถุกระทบในขณะที่กรรมดีส่งผล 3. อเหตุกะกิริยาจิต3ดวง ไม่ใช่ผลของกรรม แต่เป็นกิริยาหรือการกระทำทางจิตที่เป็นกลาง จิตกลุ่มนี้มักเกิดกับพระอรหันต์หรือผู้หมดกิเลส เช่นการเพ่ง การหันไปทางเสียง หรือรับภาพในขณะเป็นพระอรหันต์ ไม่ดีไม่ชั่ว ไม่ใช่ผล ไม่ใช่เหตุ เป็นแค่กิริยา
อ้าว หลวงพ่อ แล้วอย่างนี้ต้องเริ่มเรียนจากกลุ่มไหนก่อนเจ้าคะ
เริ่มตามลำดับในวิถีจิตเลยดีกว่าโยม เพราะจิตต่างๆเกิดขึ้นไม่ใช่แบบสุ่มๆ แต่มีวิถีทาง มีลำดับการทำงาน ในวิถีจิตทางปัญจทวาร คือทางตา หู จมูก ลิ้น กาย จะมีทวาราวัชนะจิต เกิดก่อนเสมอ มันทำหน้าที่เหมือนเจ้าหน้าที่ประจำประตู จากนั้นจึงค่อยมีปัญจวิญญาณจิตตามมา เพราะฉะนั้น บทต่อไป เราจะเริ่มที่ทวาราวัชนจิต ซึ่งอยู่ในกลุ่มอเหตุกกิริยาจิตก่อนเลย แล้วค่อยไล่ไปยังปัญจวิญญาณจิตทั้ง10ดวง ซึ่งอยู่ในกลุ่มอกุศลวิปาก5ดวง และกุศลวิปาก5ดวง ลำดับบทสนทนาต่อไปจะเป็นดังนี้ 1. ทวาราวัชนจิตหนึ่งดวง ผู้เปิดประตูรับอารมณ์ 2. ทวิปัญจวิญญาณจิต จักขุ โสตะ ฆานะ ชิวหา กาย ไล่ตามกลุ่มทั้งห้าคู่ อกุศลวิบาก และกุศลวิบาก 3. สัมปฏิจฉนะจิตสองดวง รับอารมณ์ 4. สันตีรณจิตสามดวง ผู้สำรวจอารมณ์ 5. มโนทวาราวัชนจิตหนึ่งดวง เจ้าหน้าที่ประตูแห่งใจ 6. หสิตุปปาทจิตหนึ่งดวง เป็นลำดับต่อไปจนครบทั้ง 18 ดวงนะโยม